ถ้าท่านผู้ชมงงนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมก็งงนะ คือ แมพ Bots and Muskets เนี่ย เป็น map ที่เราเล่นอยู่เมื่อชาติที่แล้วนะฮะ แล้วผมก็ลืมไปสนิทเลยนะว่ามันมีอีเวนต์ Halloween ด้วย ซึ่งมันก็มีอีเวนต์ Halloween จริงๆ แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นนะฮะ คือเดือนนี้มันเดือนอะไรนะ เดือนธันวาใช่ไหม แต่ว่าอีเวนต์ Halloween ของไอ map นี้เนี่ย มันยังอยู่ด้วยสาเหตุบางอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไม แต่ว่าวันนี้เราเลยจะมาแบบเล่นอีเวนต์ Halloween ใน Bots and Muskets คนสุดท้ายของโลกกันนะ <laughs> delay มา สองเดือน บอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเอออีเวนต์นี้มาก่อนนะ แล้วก็อ่าอันนี้เป็นหน้าอัปเดตนะฮะ ก็จะมี blah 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 นะ ซึ่งเออตอนนี้เราอยู่ในโหมด endless นะฮะ ซึ่งคงต้องต้องย้ายเซิร์ฟใช่ไหมเนี่ย ย้ายเซิร์ฟไปที่แบบที่เขาเล่น Halloween กันนะ อันนี้คือแบบโหมดคลาสสิกเลยอะถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจว่าแบบนี้มันคือแบบอะไรนะฮะ มันคือแบบแบบยิงกับ bot นั่นแหละนะ แต่ว่าเป็นแบบ bot ยุคนโปเลียนอะไรประมาณนี้ พวกอังกฤษนั่นแหละ มาแล้วจังหวะนี้ ยิงเข้าไปอ่ะไม่รู้โดนไหมแต่ช่างมันเถอะ <laughs> เราเปลี่ยนด่าน
เออ
อ่ะเรามีก็ได้ด่าน Halloween แล้วนะฮะ ซึ่ง <laughs> ต่อหน้าเลย เราคงจะได้ replay ใช่ไหมเมื่อกี้เขาแพ้อะเราเราเล่นอีกรอบได้ไหมเพื่อน อ่าด่านอะไรเนี่ย Fort Point เป็นแคมเปญนะฮะ เอาละไปกันห้า ห้าคน เซิร์ฟนี่มีกี่คนเนี่ย มีประมาณแบบไม่ถึง สิบ คน ซึ่งไม่น่าจะรอดแต่ว่าเรามาดูกันนะฮะว่ามันจะฮาแค่ไหนกันเชียวนะ ไม่เน้นรอดเน้นฮาตอนนี้นะฮะ ก็มีอ่าทหารอังกฤษยืนอยู่หน้าตรงนี้ เราก็ต้องรอเกิดใช่ไหม ผมไม่มีเงินเลยนะฮะ ผมไม่สามารถซื้อปืนใหม่ได้นะ มีแต่แบบปืนพื้นฐานเลยเอาละสามสองหนึ่งศูนย์ไป เกิดมาแล้วอ่ะ oh my god เกิดมาเขาทำอะไรอ่ะ oh my god เขาโดนปีศาจลากขึ้นไปกินแล้วอ่ะเอาละได้เวลาไปกันนะฮะ ทุกคนไปกันโดยด่วนหนีออกจากปราสาทกันเร็วอ่ะ เปิดไปเร็วเพื่อน ไปไหนก็ไปอ่ะ oh my god ผมได้ปืนมาด้วยด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างอ่ะ แล้วข้างหน้ามันมีอะไรหรือเปล่าทำไมเหมือนพี่เขาเตรียมพร้อมอะไรกันน่ะโอเคผมเข้าใจแล้วว่าเขาเตรียมอะไรกันเอาล่ะมานะฮะจังหวะนี้ได้เวลาบังระจันแล้วอ่ะเปาะเปาะโอ้โหรีบถอยเร็ว <laughs> น่ากลัวมากเร็วๆพี่ยิงยิงมันเข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็น <laughs> ตัว support เดี๋ยวผมโผล่ไปก่อน oh my god มันมาแล้วมันมาแล้วเออโอ้โอ้โอ้ตรงนู้นตรงนู้นเอาเอาว้าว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 เอาละได้เวลาแล้วนะฮะ melee melee เอาละ step เข้าไป step ตีตีมันเข้าไปตีตีตีโอเคถอยถอยก่อนเลือดผมแบบค่อนข้าง low อะ reload แป๊บ reload แป๊บเรียกได้ว่าต่อสู้กันแบบ top สิบ anime fighting มากๆนะฮะ lag โคตรๆ <laughs> map มัน optimize สุดยอดมากเอาละมาละมาละผม reload ปืนเสร็จแล้ว มีอะไรอีกไหม oh my god มีทหารอีกโอเคหนึ่งตัวคิวแรก เร็วพี่ทำอะไรก็ทำไปเร็วๆ something สักอย่าง ยิงได้ยัง โอเค ตายแล้วใช่ไหมหมดยัง <laughs> โอ้ไม่หมดไม่หมด <laughs> ตายเฉย โอ้โห อยู่นู่น โอเค เอ่อ โอเค ไม่โดน โดนแล้วใช่ไหม เพื่อนเหมือนดันขึ้นไปแล้ว โอเค เพื่อนดันแล้วนะฮะ ไปไปไปแล้วไม่อยากโดนทิ้งไว้ข้างหลัง รีบไปแล้วอ่ะ objective ตอนนี้ก็คือทำการหนีไปอ่ะ หนีไปด้วย เอฟ พี เอส สามสิบ โคตรเท่อะเอาละเขากำลังเปิดประตูอยู่ ผมแบบ ผม reload ก่อน ฮะเพลงมาอย่ามาว่าบอสมาโอ้ my god ไม่นะเดี๋ยวเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวเวลาตายอ่ะมันมาแล้วอะไรวะเนี่ยตัวอะไร โอ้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 มันมันโอ้โหมันมันโหดมากมันฆ่าอะไรไม่ได้โอ้ไม่นะไม่นะเออใครจะสู้ได้เดี๋ยว โหดไปไหนโอ้โห ไม่นะพี่เออ เหลือคนสุดท้ายแล้วไม่น่ารอด บอสโค้ดไม่มีอารยธรรมอ่ะ การจะไม่เผาเรื่องว่ายากแล้วไอ้ไอ้นี่คือไม่ผ่านเลยอ่ะเอ๊ะแล้วทำไมไม่จบอ่ะ มีคนเหรอ ไหนอ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อ <laughs> พี่พี่แกอยู่ข้างหลังโคตรเท่อ๋ออยู่สองคนแล้วจะผ่านไหมในวันนี้
One eternity later.
ผมว่าวันนี้ก็ไม่น่าผ่านนะ <laughs> แต่ที่รู้ๆเนี่ยเมื่อกี้ผมลองเปิดโหมด Diablo แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม Diablo ไม่สามารถเล่นหกสิบเฟรมในแบบนี้ได้ <laughs> คือคือมือถือผมมือถือสามหมื่นผมตกตกรุ่นไปแล้วไม่ไหวแล้วนี่คือคลิปแบบคลิปบ่นนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่คลิปตีบอสนะไม่ผ่านหรอกเมื่อไหร่เมื่อเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยพี่พี่ยิงอะไรเนี่ยไม่มีตัวอะไรเลยมันติดอยู่ตรงกำแพงเนี่ยเอาโอ้ไม่ก็จู่ๆคนก็เกิดมาแล้วก็ตาย แล้วก็มันมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเวลายิงฟรีพี่ เอ้าเดี๋ยวนั่นมันคนในกรงว้าไปนี่หว่า จบเลย แต่ถามว่าพอไหมนะฮะบอกเลยว่ายังไม่พอนะเอาละไปอีกรอบทุกคน <laughs> ไปตายกันอีกดูจากมุมไหนมันก็ฆ่าไม่ได้อะเอาละมา เดี๋ยวเวลาสู้กับทหารอังกฤษอะ หลบออกมาโอ้ my god มันเริ่มถือปืนมาแล้วอะโอ้โหกระสุนผ่านหน้าไปเลยแหลกมากนะฮะนี่ขนาดเปิดโหมด Diablo แล้วผมลดกราฟิกนะลดเหลือประมาณแบบประมาณสามขีด สามขีดเอาไม่อยู่คือแบบ มันอะไรของมันวะเนี่ย เอาละ รอทหารอังกฤษมามุมได้เปรียบระวังนะเพื่อน ระวังตายอ่ะเอามาไม่โดนได้ไง <laughs> เดี๋ยวเกมดี มันมาแล้วเพื่อนมันเข้ามาแล้วใครก็ได้เอาดาบฟันมาเทอะ something อ่ะโอเคสุดยอดแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งมันกำลังจะเข้ามามันเดินอะไรของมันเนี่ย เทคนิคการหลบกระสุนเอิมเอิมเอิม <laughs> จะทำไง <laughs> มันมันเดินแปลกมากเอาละเออผมว่าได้เวลาไปช่วยเพื่อนแล้วหรือยังเอาละมาเนี่ยโอ้ my god มันมันเตรียมปืนละถอยก่อนถอยก่อน อ่าอ่าเอาไงดีเพื่อนเอาไงดีมันอยู่กันข้างหลังเต็มเลยเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปตอนนี้เราต้องโยนฝั่งนู้นยิงแน่ๆเอิมเอาไงอะ ตรงนู้น <laughs> ตรงนู้นเขาเล่นอะไรกันไม่ได้โอเคสวยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่นะเอ่อสักครู่ครับทุกคนขอเวลา reload แป๊บหนึ่งกรุณาจิบชารอสักครู่ ผมต้องการเวลา เอาละผมมาแล้วอะ อ้าวจบไปเหรอโอเคจบแล้วไปไปไป มาเพลงมาอีกแล้วผมขอถอยก่อน <laughs> ผม พี ที เอส ดี ไม่นะโอ้ my god มันว้าผมมานี่หว่าแล้วมันเข้ากลับไปได้ไงอ่ะเพื่อนเราเมื่อกี้เอาละยิงมันโอ้ my god จะยิงมันยังไงเนี่ยเลือดมันเยอะมากเลือดมันเยอะเกินไปแล้วอ่ะไม่นะ <laughs> จะจะทำยังไงดี powerless เอ้ยเพื่อนเพื่อนล่อได้เพื่อนล่อโอ้ โคตร โคตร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 วิธีตีบอสมาเลยเพื่อนสามคนช่วยกันหน่อย ดี พี เอส ขอร้องเร็วๆเข้ามาที ไม่เอาแล้ว เร็วๆฆ่ามัน please อย่าหันหลังมานะหรือว่าใครก็ตามอย่าว้าออกมาเกมเกมขอปานี้หน่อยไหนบอกว่าจะขอปานี้โอเคได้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 โอ้ตายไปแล้วตายไปแล้วเอ้าเดี๋ยว ถอยใส่เพื่อนแล้วตาย เอ้า แล้วอเมริกาก็ชนะเลย ว้าวเป็นอีเวนท์ที่สุดยอดมากๆนะฮะโคตรเร็ว speedrun หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์อ่ะได้เวลาเป็นอิสระแล้วอ่ะไปโดดน้ำตายกันอ่ะเอ้ายังไม่ทันตายเลย บอกเลยนะครับว่าฟลุกของโคตรฟลุกนะอ่าแล้วก็ <laughs> เมื่อกี้ได้มาสองร้อยห้าสิบซึ่งไม่พอจะซื้อปืนอะไรเลยอ่ะคือแบบปืนมันก็แพงมากเลยอ่ะเอ่อแค่ดาบปกตินี่มันก็แพงมากอะนะเอ้ยแต่ว่าผมซื้อดีกว่าดาบน่าจะจำเป็นแล้วมันใส่ยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าลองดูว่ามันจะใส่ให้ไหม มาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ยังไม่พออ่ะยังไม่สาแก่ใจนี่ผมเปิด Diablo จริงใช่ไหมใช่ผมเปิด Diablo อยู่ <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองผมลดกราฟิกเหลือขีดเดียวนะผมผมไม่อยากจะเชื่อ อ้าวผมไม่ได้ดาบด้วยดาบผมหายไปแล้วเอาเป็นว่าช่างมันแล้วแบบมาสูตรเดิมอะสูตรมาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยิงเข้าไปทำไมมันไม่โดนใครเลยวะเนี่ยโอ้ยแหลกเกินไปนะ ผมเอา MSI Claw มาเล่นดีไหมผมว่าผมควรนะคือคือฮาร์ดแวร์มือถือไม่ไหวอะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนมาดูกันว่าเราจะรอดไหมตอนนี้ มัน lag แบบดูดู frame rate ดู frame rate ดู frame rate มันทำกับฉัน oh my god ผมฆ่าใครตายไปเลยเอ่อขอโทษครับพี่เอ่อใจเย็นใจเย็นผมไม่เห็นบ้าอะไรเลยตอนนี้โอ้โอ้ผมถอยก่อนผมถอยก่อนโอ้โอ้ผมรอดไปได้ไงวะเนี่ย รอดแบบสิบ เอฟ พี เอส เลือดหนึ่งขีด พร้อมหรือไม่ ใช่หรือไม่ ใครก็ได้ลงมาทีอ่ะผมไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ oh my god มันมาอีกแล้วอ่ะเอาละหลบตรงนี้เล็งปืนได้ช้ามากแล้วก็ยิงไปหนึ่งนัดว้าวโดนด้วยอ่ะแล้วเราก็จะตายกันแล้วเพื่อนไม่นะเอาเอาเดี๋ยวเวลาทำใจอ่ะ <laughs> ภาวนา เอาละนี่คือคลิป lag test เออ map ไอ้ Bots and Muskets นะไม่ใช่คลิปแบบผ่านฮาโลวีนละซึ่งผมไปทำการฝึกเล็งปืนในจอยมาแล้วนะฮะน่าจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะผมลืมปุ่มไปแล้วอ่ะว่ามันว่ามันยิงยังไงอ่าเอาที่จริงมันไม่น่าจะมีปุ่มนะในมือถืออ่ะหมายถึงว่าในจอยอ่ะซึ่งผมว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเพราะว่ามันไม่มีปุ่มนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะตายนั่นเองนะแต่ที่เรารู้ก็คือมันค่อนข้างจะลื่นกว่านี่นายเล่นในจอยเหมือนกันเหรอเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันกำลังจะมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนเอาไงดี เอาไง ไม่นะเพื่อน oh no oh oh no ไม่เพื่อนกันเรากำลังจะตายอ่ะเราช่วยไม่ได้ขอขอโทษด้วยโอ้ my god ตายแล้วอ่ะ เราแยกย้ายอ่าก็เป็นประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับ แมป Bots and Muskets ในวันนี้นะ เรียกว่าเป็นแบบคลิปที่สั้นมากๆ แล้วก็เออเหนือความคาดหมายมากๆนะฮะตอนแรกผมนึกว่าแบบจะไม่ผ่านเลยนะ แต่จู่ๆมันดันแบบมันดันมี bug มาเฉยเลยกลายเป็นว่าบอสดันเป็นโหมด easy ซะงั้น แล้วก็สาระสำคัญของวันนี้นะฮะ คือแบบนี้ lag มากนะในมือถือแต่ว่า MSI Claw เนี่ย เหมือนจะลื่นโคตรๆด้วยสาเหตุบางอย่างที่ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ถ้าเกิดผู้ชมอยากมาลองเล่นอีเวนต์ Halloween ในเดือนธันวากันนะฮะ ก็สามารถลองเล่นกันได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย